เป็นมือสองแล้วครับ BENTLEY BENTAYGA ราคาหายไปเป็นล้านนะ ครับ สวัสดีครับ ผมนนท์ Triple M วันนี้พามาชมกับเจ้า BENTLEY BENTAYGA นะครับ คันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะ คันนี้นะฮะ ผมบอกเลยว่าสวยมาก ไมล์เพียง สามพันสองร้อย กิโลเองนะครับ คันนี้ได้เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี ฮะ วี หก ขับ สี่ นะฮะ real time ด้วยนะ ผมบอกให้เลยว่าใครหาอยู่สุดยอดมากๆครับ เครื่องยนต์ฮะ แรงบิดอยู่ เจ็ดร้อย นิวตันเมตร แรงม้าอยู่ สี่ร้อยสี่สิบสาม ผมบอกเลยครับ ศูนย์ถึงร้อยห้าวิเอง ห้าจุดห้า วินะ ถ้าผมจำไม่ผิด อันนี้ได้มาล้อแม็กขนาด ยี่สิบสอง ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ อันนี้สวยสุดๆเลยฮะ ตั้งแต่ผมได้รถมานะ ดูภายในกันครับ อันนี้ได้เครื่องเสียงของเนมด้วยนะ เป็นเครื่องเสียงที่ โอ้โห ผมบอกเลยว่ารถแพงๆ เอามาใช้กันทั้งนั้นเลย เดี๋ยวผมพามาดูฝั่งทางนี้ฮะ ก็คือฝั่งระบบการขับขี่เนาะ คันนี้มีระบบการขับขี่ออกแบบไปทั้งหมดนะฮะ ก็มีตัวทั้งหมดสี่ ห้า เราต้องเรียกว่าห้าดีกว่า ก็คือมีโหมดสปอร์ตนะฮะ โหมดเบลลี่นะฮะ แล้วก็โหมด comfort นะครับ แล้วก็โหมดเอ่อ custom แล้วก็ อี วี โหมดนะฮะ แต่ผมบอกนะฮะ อีกอย่างหนึ่งครับ คันนี้ผมเชียร์ว่าเขาเรียกว่าเบลเล่ได้บอกว่าโหมดตัวไหนที่ work ที่สุดสำหรับรถของตัวนี้ก็คือโหมดเบลลี่ เป็นรถที่ขับที่ดีที่สุด แล้วก็ช่วงล่าง firm ที่สุด ดีที่สุดฮะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวผมพามาดูของลับๆที่คันนี้ให้กลับมาด้วย เดี๋ยวพามาดูฝั่งถังน้ำมันฮะ เดี๋ยวมาดูกัน นี่เดี๋ยวเอาก่อนก่อนก่อนที่เข้าไปเดี๋ยวผมผมพาดูตัวนี้อย่างหนึ่ง อันนี้คือจอที่ควบคุมอุณหภูมินะฮะ ก็คือซ้ายขวา ตัวนี้มันจะมีแอร์ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่นะครับ แยกซ้ายขวาได้เลย อันเนี้ยจอตัวเนี้ยสามารถดึงออกมาเป็น ก็คือผู้โดยสารตอนหลังสามารถปรับอุณหภูมิจากตรงนี้ได้ แล้วก็ม่านทั้งหมดได้เลย จากจากที่นี่ได้เลยนะฮะ อันเนี้ยคันนี้ม่านไฟฟ้ารอบคันปรับจากตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ เวลาใส่ก็เอาเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เรียบร้อยฮะ เดี๋ยวพาตากล้องพามาดูตรงนี้ นี่เดี๋ยวมาดูตรงนี้ทีหนึ่งฮะ ส่วนใหญ่นะ เดี๋ยวพอก่อนก่อนจะมาดูตรงนี้เดี๋ยวดูด้านหลังกัน คันนี้ละครับ สีเดิมเป็นสีเทาลูกค้าไปแรปเป็นสีเทาอีกเฉดหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่า Ghost White เนาะตัวเนี้ย มันจะออกสีออกขาวขาวครีมครีมเทาๆหน่อยนะฮะ อันนี้มีฝาท้ายไฟฟ้าเรียบร้อย นี่ฮะ ฟังก์ชันพิเศษ เดี๋ยวพามาดูแพนมาดูฝั่งฝั่งนี้ทีหนึ่ง ก็คือตัวฝาถังน้ำมันของเรา ตัวเนี้ยตัวพิเศษยังไง เดี๋ยวผมพามาดูฮะ พามาดูเลย นี่ ที่ผมนำเสนอนะ ปกติเนี่ย ถ้าเป็นเบลลี่ตัวทั่วไปจะไม่มีตัวนี้ ตัวนี้เขา add เพิ่มมาเป็นตัวพิเศษนะครับ ก็คือเป็นตัวโค้ดตัว B จากฝาถังน้ำมันนะเออปกติเป็นสีดำๆและอีกตัวหนึ่งก็คือตรงนี้ ตรง เห็นไหมฮะ อ่า นั่นแหละครับ ผมบอกเลยว่า ตัวนี้ออปชั่นค่อนข้างครบที่สุดแล้ว ใครหาอยู่ครับสำหรับ Bentayga คันนี้นะฮะ ปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์ สามพัน กิโลนะครับ คันนี้ออกห้าง สิบห้าล้านห้าแสนโดยประมาณนะครับ วันนี้เป็น used แล้วเป็นมือสองแล้ว Triple M เราขายเพียง สิบสองล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาท ราคาพิเศษนะ คันนี้มีไฟแนนซ์อยู่ ขายเงินดาวได้ด้วย ก็คือดาว ห้าล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาท ผ่อนเดือนละแสนห้ากว่าเองครับ ห้าสิบงวดเองนะ ใครหาอยู่ลุยเลยครับ คันนี้ นน Triple M นำเสนอให้คันนี้นะฮะ ฝากไว้ด้วยครับ กดไลค์กดแชร์ช่องทางของ Triple M YouTube Triple M เราด้วยนะครับ ฝากกันไปก่อน คลิปหน้ามีอะไรดีเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ